การกระตุ้นให้กำลังใจผู้อื่น การกระตุ้นให้กำลังใจผู้อื่น การให้กำลังใจ การสร้างแรงขับหรือแรงจูงใจแก่ผู้อื่นนั้นต้องเริ่มที่ตัวคุณเอง ถ้าตัวคุณไม่มีกำลังใจก็จะไม่สามารถทำให้คนอื่นๆมีกำลังใจได้ สิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อให้คนอื่นๆเห็นและรู้สึกได้พอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง อยู่ที่นั่นเสมอเพื่อเขาหรือเธอ อยู่ที่นั่นเสมอเพื่อเขาหรือเธอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้หรือไกลให้คนของคุณรู้ว่าคุณอยู่ที่นั่นเสมอ คุณต้องเปิดช่องการสื่อสารไว้ ถ้าอยู่ไกล ถ้าอยู่ใกล้ก็หมั่นไปเยี่ยม ไปหา ไป ไปให้การช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ให้กำลังใจ สอง สื่อ สื่อวิสัยทัศน์ไปสู่เขา สื่อวิสัยทัศน์ไปสู่เขา ให้คนในเครือข่ายซึ่งเป็นองค์กรของคุณมองเห็นวิสัยทัศน์ของความสำเร็จร่วมกัน มีความรู้สึกตรงกัน อย่าพูดถึงแต่รายได้ แต่คุณจะทำอะไรกับรายได้บ้าง สาม เป็นต้นแบบให้ เป็นต้นแบบให้ เป็นต้นแบบหรือทำตัวเป็นตัวอย่างในทางที่ดี จะทำไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ จะทำให้คนอื่นเห็นและสัมผัสได้ พลังของคุณจะสื่อสารไปสู่จิตใต้สำนึกของเขา ให้เขาต้องการที่จะกระทำตาม สี่ ช่วยตั้งเป้าหมาย ช่วยตั้งเป้าหมาย บางทีคนที่เข้ามาร่วมใหม่ก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายใดเหมาะสมกับเขา การกำหนดเป้าหมายที่ไม่ตรงเป้า หรือการกำหนดเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป ทำให้คนเราหมดกำลังใจได้ เมื่อทำไม่ได้ตามนั้นเป้าหมายของแต่ละคนจะต้องมีความเหมาะสมสำหรับตัวเอง ห้า ค้นหาความจำเป็น ค้นหาความจำเป็นในกลุ่มของสมาชิกก็มีความจำเป็นด้วยกันเช่น ด้วยกันเช่นกัน สิ่งที่จูงใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เป้าหมายที่สร้างแรงจูงใจอย่างมหาศาลสำหรับคนคนหนึ่งอาจไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับอีกคนหนึ่ง ฉะนั้นคุณจึงจำเป็นต้องค้นหาว่าแต่ละคนมีความจำเป็นอะไรจริงๆ เมื่อเขาต้องการสิ่งนั้นอย่างมากแล้วรู้ว่าการทำงานในเครือข่ายนี้จะทำให้เขาได้รับความพอใจ เขาก็จะมีเรี่ยวมีแรงทำงานอย่างไม่ลืมหูลืมตาจนกว่าจะสำเร็จบางคนเพียงต้องการการชมเชยเท่านั้น ส่วนบางคนต้องการเป็นผู้มีอิทธิพลทางการเงิน บางคนต้องการการยอมรับจากสังคม ฉะนั้นหากทุกคนได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาจากการทำงานนี้ งานก็จะก้าวหน้าไปด้วย หก รับรู้และยกย่องความสำเร็จ รับรู้และยกย่องความสำเร็จโดยธรรมชาติแล้วมนุษย์อยากให้คนอื่นๆรับรู้ว่าตัวเองประสบความสำเร็จธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม สนับสนุนเรื่องนี้ให้คนอื่นๆรับรู้ว่าตัวเองประสบความสำเร็จธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม สนับสนุนเรื่องนี้อย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัล ถ้วยรางวัล เงินในบัญชีหรือบนเวทีที่บริษัทจัดให้ หรือที่แม่ทีมหรือสปอนเซอร์จะทำให้สำหรับตัวคุณอาจตั้งรางวัลความสำเร็จให้แก่คนในองค์กรของคุณได้ ตามความคิดที่คุณสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นเพียงการพาไปเลี้ยงอาหารเย็น การให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆ การจัดงานในกลุ่ม หรือการให้เงินเพิ่มพิเศษ เจ็ด การให้เป็นเรื่องสนุก การให้เป็นเรื่องสนุก มหาเศรษฐีต่างรู้สึกว่างานเป็นเรื่องสนุก ไม่รู้สึกว่ามันเป็นงาน พวกเขาจึงประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะงานที่หนักก็รู้สึกว่ามันไม่หนัก แต่เป็นเรื่องสนุก คุณสามารถทำให้งานเป็นเรื่องสนุกได้ด้วยการจัดการประกวด การจัดงานสังคม เชิญแขกมาพูด การสัมภาษณ์